ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะ มีกินตลอดปีและตลอดไป วันนี้พูดถึงเมืองไทยนะคะ ประเทศไทยเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะคะ แล้วก็ เรามีพระพุทธศาสนานะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ถ้าทุกคนปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามันสร้างความสุขใจให้ได้จริงนะคะ แต่ การปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าอยู่ผิวเผินก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าทันทีที่เราปฏิบัติ พยายามที่จะให้หลุดพ้นนะคะ ปรารถนานิพพานนะคะ เราจะต้องผจญกับมารนะคะ เจอมารนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องนี้ ถ้าเรายังไม่พร้อม เราก็ถอยหลังนะคะ บางครั้งปรารถนานิพพานมากไปนะคะ มารมันก็สู้สุดฤทธิ์มันก็ดึงเราไม่ให้เราไปนิพพานนะคะ มันก็พยายามจะเหนี่ยวรั้งเรา อันนี้ก็เป็นวิบากกรรมของเรานะคะ แต่จะบอกว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แล้วก็มีศีลให้เราปฏิบัติรักษา เรารักษาได้ไหม บางครั้งก็รักษาได้ บางครั้งก็ถลำนะคะ ก็กราบขอขมาในคุณพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทีนี้วันนี้เปิดคลิปนี้ขึ้นมาก็คือให้รู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยมีเยอะนะคะ พระสยามเทวาธิราช พระมหากษัตริย์นะคะ พระองค์มีพระบารมีมากนะคะ ก็ทำให้ ความอุดมสมบูรณ์นั้นคงอยู่นะคะ ถามว่าเกิดเหตุการณ์ที่บ้านเมือง มีโรคระบาดนะคะ แต่ประเทศไทยกับอุดมสมบูรณ์นะคะ มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ผลไม้ก็เยอะนะคะ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนะคะ จะเจริญนะคะ ตอนนี้ก็มีการสวดมนต์เยอะขึ้นนะคะ การสวดมนต์นั้นระงับเหตุนะคะ ระงับเหตุเหมือนพุทธกาลค่ะ พุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์นะคะ ทำน้ำมนต์ไปประพรมที่เมืองไวสาลีนะคะ ก็บรรเทาลงไปนะคะ แต่ใช้เวลา แต่ตอนนี้ประเทศไทยโชคดีนะคะ ที่มีผู้นำที่นำสวดมนต์นะคะทำบุญ อันนี้เป็นมหากุศลที่นำพาให้ประเทศไทย อยู่ตรงที่ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยนะคะ แม้แต่ มีการระบาดของโรคก็ระงับได้นะคะ แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์นั่นคือมีกินนะคะ ผลไม้นะคะ เยอะมากนะคะแล้วก็มีราคาถูก ก็เป็นมหามงคลนะคะในการเฉลิมฉลอง พระมหากษัตริย์นะคะ ในรัชกาลที่10นะคะ ท่านมีบารมีเยอะนะคะ เยอะมากมายนะคะ ไม่รู้จะพูดอย่างไร แม้แต่ท่านจะถูก ว่าร้ายนะคะ ในขบวนเสด็จนะคะ มีการโจมตี มีการพยายามที่จะล้มล้างสถาบัน พระองค์ไม่เคยที่จะฟ้องนะคะ พระองค์ก็ยังยึดมั่นถือมั่นในความดีนะคะ พระองค์นิ่งนะคะ พระองค์ไม่เคยที่จะเอาผิดประชาชนของพระองค์ เพราะพระองค์ยังรักประชาชนของพระองค์ทุกคนนะคะ ทีนี้ก็เลยนำสิ่งดีๆมาฝากนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขนะคะ จะอยู่คู่เมืองไทยประเทศไทยแล้วก็คนไทยตลอดไปโชคดี สวัสดีค่ะ